สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเกี่ยวกับมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาได้มีการนำเสนอเป็นคลิปเกี่ยวกับวิธีการในการทำให้มะพร้าวน้ำหอมมีการเจริญเติบโตที่ดี แต่มีลำต้นที่เตี้ยมี ลำต้นที่อวบอ้วน ในวันนั้นผมได้ แสดงวิธีการในการ
อันนี้เราบีบออกไปเลยนะครับ
ตัด เรียกว่าตัดเยื่อหุ้มกาบมะพร้าว
ก็จะมีคนสงสัยว่า
หรือบางคนอาจจะเรียกว่ารกมะพร้าว
ให้มะพร้าว
มีการถางอ้า
เหมือนกับว่า
กาบหรือก้านมะพร้าวออก
มีอายุแก่ขึ้นนะครับ
ใส่เกลือแล้วก็ใส่ทรายลงไป
เพื่อ
เมื่อผ่านมา 2 เดือน
ลงไปแทรกตัวอยู่ใน
วันนี้ ก็จะพาพี่น้องมาเรียกว่ามาเป็นการอัปเดต ว่า มะพร้าวจะมีลำต้นที่โต เรียกว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วมีลำต้นเตี้ยอวบอ้วนเหมือนที่ผมจารย์แว่นได้กล่าวไว้หรือไม่ แล้วก็ในท้ายคลิป ทางผมก็จะได้มา เรียกว่าทบทวนถึงวิธีการในการทำอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นการ ทบทวนความทรงจำมาผมจะพาทำแล้วก็พาชม เบื้องต้น ผมก็จะให้ดูก่อนนะครับว่ามะพร้าวน้ำหอมที่ ผ่านการทำในรูปแบบของการตัดเยื่อ แล้วก็ โรยด้วยเกลือ ถางกาบ โรยด้วยทราย หลังจากผ่านการทำมาแล้ว ประมาณ ตีว่า2 เดือน เพราะว่าขาดอยู่วันสองวันก็จะครบ2 เดือน
คลิปที่
ก็อย่างที่เห็นนะครับ
ผมให้ดูนะครับ อันนี้เป็น
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูก่อน
แรก ที่อยู่ในคลิปนะครับ ก็จะเห็นว่า
อย่างต้นนี้ก็
ตรงโคน
ทำมาแล้ว2 รอบนะครับรอบสุดท้ายก็คือ
อ้วน แล้วก็ ตรงที่เป็น
วันที่ 9 อย่างที่ผมว่านะครับ
ยอดนะครับตรงนี้ยอดก็มีการเจริญเติบโตที่ดี
เท่าที่สังเกตดูก็จะเห็นว่าลักษณะของ
ก้านใบ
มะพร้าวที่ทำในรูปแบบแบบนี้ จะมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ มี ลำต้นหรือว่ามีโคนต้นที่อวบอ้วน ดูพัฒนาการดูลักษณะของการเติบโตแล้วก็
ต้นนี้ก็เป็น
รู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจ
ต้นที่สองที่ ให้ดูในคลิปนะครับ
โดยเฉพาะที่ผมจารย์แว่นในฐานะที่เป็นคนปลูกนะครับเห็น
อันนี้ก็ปลูกไป
มะพร้าวหรือว่าเห็นต้นไม้ที่ตนเองปลูก มีลักษณะที่ดี มีความสมบูรณ์ก็รู้สึก
โรยเกลือแล้วก็ใส่ทราย
ดีใจ ปิติใจเนาะในฐานะคนปลูกนะครับ
อันนี้ผ่านไปแล้วสองรอบนะครับ โดยรอบ
อย่างต้นนี้ก็ผ่านการทำมาแล้ว3 รอบนะครับต้นนี้คือทำมา 3รอบ
สุดท้ายก็ ให้ดูตัวอย่าง การกรีดเยื่อ โรยเกลือใส่ทราย ผ่านไปสองรอบ
ซึ่งมะพร้าวที่อยู่ในสวนนี้ก็ปลูกเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 มาถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถึง1ปี
ก็จะเห็นว่ามะพร้าว
โดยเริ่มปลูกจากมะพร้าวที่เพิ่ง แตกยอดโผล่ออกมาจากลูก เล็กๆสั้นๆนะครับ น่าจะประมาณ 10 เส้น แล้วก็ที่รู้สึกว่าที่มัน จะโตกว่าเพื่อนก็อยู่ประมาณ 15 เซนนะครับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ในฐานะที่ ผมจารย์แว่นเป็นผู้ปลูกก็ได้เห็นถึง พัฒนาการของมะพร้าวที่อยู่ในสวนนี้นะครับ ว่ามันก็มีการเจริญเติบโตที่ดีมาก ด้วยวิธีการที่ผมได้เอามานำเสนอเป็นคลิปเนาะ ทีนี้ผมจารย์แว่นก็จะมาทำการทบทวนนะครับ ถึงวิธีการในการทำ เราก็หา มีดหรือว่ากรรไกรคมๆนะครับ เอามาตัดเยื่อตรงนี้ สาเหตุที่ตัดก็เพื่อที่จะให้เราสามารถทำการ ถ่างกาบอ้ากาบ ออกได้นะครับ อันนี้ก็มีผู้แนะนำให้ผมจารย์แว่นใช้มีดปาดตาลรับคมๆมาปาดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว คงจะได้เอามาทดลองใช้อยู่ดู การทำนี้เราก็ทำเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆ ที่เรียกว่าทำไปตลอดนะครับแม้ว่า มะพร้าวจะให้ผลแล้วนะครับเมื่อเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จปุ๊บเราก็มาทำการทำแบบนี้นะครับจะ ทำให้มะพร้าวนี้ ต้นเตี้ยอยู่ได้นาน เมื่อตัดเสร็จทีนี้ก็จะเอาเกลือโรยเกลือก็ประมาณนี้ ใส่ลงไปตามกาบนะครับ แล้วก็โรยตรงโคนตรงอะไรไปอีกนะครับ ก็ใส่ ที่ว่า กะเอานะครับ อันนี้ จากนั้น เมื่อใส่เกลือเสร็จก็จะใส่ทราย การใส่ทรายนี้ก็เพื่อที่จะให้ เป็นตัวค้ำยันกาบให้อ้า ก็หวังว่าคลิปที่ทางผมจารย์แว่นได้นำเสนอมานี้ จะมีประโยชน์ต่อพี่น้องที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้เนาะคงจะสามารถนำเอาไปปรับใช้ในสวนของตนเองได้ ซึ่งคลิปนี้ก็เรียกว่าเป็นการมาอัปเดตเป็นการมาทบทวนความทรงจำฝากด้วยนะครับนิ้วหัวแม่มือที่ยกขึ้น หรือที่เรียกว่ากดไลค์ อันนั้นคือเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป แล้วก็พี่น้องท่านใดที่ มีความคิดเห็น มีข้อโต้แย้งหรือว่ามีข้อชี้แนะใดๆก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ FC ทางช่องวิถีชาวบ้าน ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับคลิปนี้ ผมจำแว่นก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ